นี่คือเรื่องจริงที่เราอาจเคยได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากความผิดพลาด จากอารมณ์ชั่ววูบ จากความมักง่ายเพราะคิดเอาเองว่าไม่เป็นไร และจากอีกร้อยอีกพันเหตุผลที่เราเอามาอ้างเพื่อจะแก้ตัว แต่สุดท้ายทั้งหมดมันก็ยังสายเกินไป อย่างนั้นวันนี้เรามาทบทวนความรู้เรื่อง เอช ไอ วี กันสักหน่อย ก่อนอื่นเลย ถ้าติดเชื้อ เอช ไอ วี วันนี้ยังน่ากลัวอยู่ไหมครับ
ขอขัดจังหวะนิดนึงนะคะ สมัยนี้เนี่ยนะคะ ถ้าติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยมันไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยนะคะ เป็นการติดเชื้อไวรัส ซึ่งเข้าทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ถ้าติดแล้วไม่ได้รับการรักษาอันนี้สิคะที่น่ากลัว เพราะว่าตัวเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยนะคะ มันจะค่อยๆทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา ทำให้สุดท้ายเนี่ยเรากลายเป็นโรคเอดส์ได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่อยากเป็นนะคะ ซึ่งระยะเนี้ยมันจะเกิดการติดเชื้อฉวยโอกาสได้นะคะ แล้วก็เป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่ในกรณีที่กลับกัน หากผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือสงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะติดแล้วไปตรวจเร็วนะคะ แล้วได้การรักษาอย่างรวดเร็วเนี่ย จนกระทั่งมีโอกาสได้กินยาต้าน เอช ไอ วี อย่างสม่ำเสมอ จนกดระดับไวรัสได้สำเร็จเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ดำเนินโรคต่อไปจนกระทั่งเป็นโรคเอดส์ การถ่ายทอดเชื้อให้แก่ผู้อื่นเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสน้อยมากๆนะคะ ถึงบางคนเนี่ยไม่ถ่ายทอดเลยอายุขัยเนี่ยก็จะยืนยาวใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับคนทั่วไปได้เลยค่ะ
หมอครับ แล้วปัจจุบันกลุ่มเสี่ยง เอช ไอ วี เป็นใครกันบ้างล่ะครับ
ก็ยังคงเป็นผู้ที่มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัย แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือไม่ทราบผลเลือดของคู่ที่มีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่มีการใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นนะคะ กลุ่มที่สามที่พบบ่อยๆก็จะเป็นกลุ่มทารกนะคะ ซึ่งคลอดออกมาจากแม่ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ค่ะ
และถ้าเราเกิดไปเสี่ยงมาจะทราบได้อย่างไรว่าเราติดเชื้อล่ะครับ
วิธีที่จะทราบว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือไม่นะคะ ก็คือการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี นั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันเราสามารถทำได้ด้วยการตรวจเลือดนะคะ หรือว่าตรวจจากสิ่งคัดหลั่งต่างๆ เช่น สิ่งคัดหลั่งในช่องปากค่ะ คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในการตรวจเลือดหา เอช ไอ วี ได้ฟรีนะคะ ถึงปีละสองครั้งเลยนะคะ ต้องย้ำเลยว่าอย่าอายแล้วก็อย่ากลัวที่จะไปตรวจค่ะ
ถ้าเกิดอายจริงๆ ไม่กล้าไปตรวจ มีอาการบ่งชี้ไหมครับว่าเราติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้ว
การที่จะสังเกตตัวเองในช่วงแรกของการติดเชื้อนะคะ ก็อาจจะมีอาการคล้ายเป็นไข้หวัด เช่นมีไข้ เจ็บคอ แล้วก็รู้สึกอ่อนเพลียค่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตนิดนึง แล้วก็มีผื่นขึ้นตามตัวได้ด้วยค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยจะมีระดับไวรัส เอช ไอ วี ในเลือดค่อนข้างสูงมาก ยิ่งถ้าไปมีพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถแพร่เชื้อได้นะคะ ทำให้เกิดการอันตรายต่อคนอื่นได้ค่ะ ส่วนระยะต่อไปเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นระยะที่ไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อยมากๆนะคะ จะเป็นระยะที่เรียกว่าติดเชื้อเรื้อรังค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นได้หลายๆปีเลยนะคะ หากไม่ได้รับการรักษาเนี่ยนะคะ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยจะค่อยๆต่ำต่ำต่ำลงเนาะ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นโรคเอดส์นะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดอาการผิดปกติต่างๆ รวมทั้งโรคแทรกซ้อน เช่น โรคติดเชื้อฉวยโอกาส ความผิดปกติของระบบประสาท หรือภาวะมะเร็งต่างๆได้ค่ะ
แบบนี้เราก็ควรตรวจหา เอช ไอ วี ให้เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสุขภาพประจำปีสิครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะการตรวจเร็ว ทราบผลเร็ว หากเป็นผลลบก็จะได้ระมัดระวัง ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ หากมีความเสี่ยงมานะคะ ภายใน สาม วันนะคะ แพทย์อาจจะให้ยาที่เรียกว่ายาเป๊ปนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อหลังมีโอกาสสัมผัสกับ เอช ไอ วี ค่ะ ซึ่งยาเนี้นะคะ ก็จะลดโอกาสการติดเชื้อ ในรายที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ แพทย์อาจจะแนะนำยาอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อว่ายา เพรป เพื่อป้องกันการติดเชื้อก่อนที่จะมีโอกาสสัมผัสเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ รวมทั้งแพทย์นะคะ ก็จะให้คำแนะนำการป้องกันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถุงยางอนามัย การใช้เข็มฉีดยา หรือแม้แต่คนที่จะตั้งครรภ์นะคะ ก็เราสามารถให้ยาเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้ด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่ผลบวกนะคะ เราก็จะสามารถเข้าสู่การรักษาได้อย่างรวดเร็ว โดยการกินยาต้าน เอช ไอ วี เมื่อกดได้สำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีปริมาณไวรัส ซึ่งจะบอกว่าวัดไม่ได้แล้วหลายๆคนเนี่ยคงเคยได้ยินเนาะว่ามี U เท่ากับ U นะคะ ก็คือ undetectable นะคะ เท่ากับ untransmissible หมายความว่าไม่พบเท่ากับไม่แพร่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่กินยาเนี่ยจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ ไม่ตกลงนะคะ จนถึงระยะสุดท้าย แล้วก็ไม่ป่วยเป็นโรคเอดส์ค่ะ โอกาสที่จะป่วยเป็นโรคติดเชื้อฉวยโอกาส จากเชื้อ เอช ไอ วี โรคหัวใจ โรคสมอง โรคไต หรือโรคมะเร็งต่างๆนะคะ ก็จะลดลงได้มากทีเดียวค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่คนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาด้วยยาต้าน เอช ไอ วี และยาป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว PrEP หรือว่าตัว PEP ได้ฟรีแล้วค่ะ
เอ่อ คุณหมอครับ แล้วยาที่ว่าเนี่ยต้องกินวันละกี่เม็ด มีผลข้างเคียงไหม มีโอกาสที่จะดื้อยาไหมครับ
ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี นะคะ ตอนนี้เรามียาตัวที่กินง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นยาแค่เม็ดเดียว แล้วก็ในหนึ่งเม็ดเนี่ยมียาสามชนิดมาอยู่รวมกันเลยค่ะ โดยยานี้นะคะ ผลข้างเคียงน้อยมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยยาสูตรมาตรฐานเนี่ยจะเป็นยาที่มีการมึนหัวนอนไม่หลับค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้แทบจะไม่มีผลข้างเคียงเหล่านี้เลย การกินยานะคะ กินเพียงวันละเม็ดเนาะ ไม่ว่าจะกินตอนท้องว่างหรือพอมื้ออาหารก็กินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ คุณสมบัติอีกส่วนหนึ่งของยานี้นะคะ ที่ดีมากๆก็คือมันดื้อยาได้ยากขึ้นค่ะ เมื่อก่อนเราบอกว่าห้ามขาดยาเด็ดขาด ถ้าขาด หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยหรือว่ากินผิดเวลาเนี่ยอาจจะดื้อได้ใช่ไหมคะ ตัวนี้กินผิดเล็กน้อยหรือว่าลืมกินยาสักหนึ่งวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยได้ดื้อยาทันทีนะคะ อย่างไรก็ดีผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ แต่ละรายเนี่ยอาจจะได้รับยาคนละตัวกัน ปัจจัยเนี่ยก็มีตั้งแต่โรคประจำตัว การดื้อยาของไวรัส การสม่ำเสมอนะคะ ว่ากินยาตลอดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ปัจจัยด้านน้ำหนักด้วย ทีนี้หลังจากที่เรากินยาไปละกินต่อเนื่องไม่ขาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่รับเชื้อมาใหม่เนาะจากคนที่ติดเชื้อมาอยู่แล้วนะคะ การมาตรวจเร็วรักษาเร็วนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้มีอายุไขเนี่ยค่อนข้างเท่ากับคนทั่วไปเลยค่ะ คืออยู่ได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี
สุดท้ายนี้คุณหมอมีอะไรจะแนะนำเพิ่มอีกไหมครับ
หมอก็อยากจะฝากไว้ว่าใครก็ตามที่กำลังเสี่ยงนะคะ ให้หยุดคิดนิดนึงว่าปลอดภัยหรือไม่ แล้วก็เกิดเสี่ยงมาแล้วเนี่ยไม่แน่ใจก็ให้รีบมาตรวจคัดกรอง เพราะว่าถ้าตรวจพบและรักษาเร็ว รับประทานยาดี ไม่ขาดยาที่สำคัญก็คืออย่าไปรับเชื้อมาเพิ่มเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอายุไขเท่ากับคนปกติทั่วๆไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีเลยทีเดียว เพราะโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี ตรวจเร็ว รักษาเร็ว ป้องกันได้ไม่ตีตราค่ะ
ฟังแล้วต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับ ไปพวกเราไปตรวจกัน